สวัสดีค่ะ วิดีโอในวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการจัดการคำสั่งซื้อด้วยตนเอง ซึ่งเป็นคำสั่งซื้อที่ไม่ได้มาจากแพลตฟอร์มที่เชื่อมต่อกับ BigSeller โดยตรง คำสั่งซื้อเหล่านี้สามารถบันทึกลงใน BigSeller เพื่อจัดการและตัดสต็อก ช่วยให้สามารถจัดการสินค้าคงคลังได้หลายช่องทางในระบบเดียว ตอนนี้เรามาเริ่มขั้นตอนการใช้งานกันเลยค่ะ การจัดการคำสั่งซื้อด้วยตนเองมีอยู่ สอง วิธี หนึ่ง คือการย้ายไปที่จัดส่งด้วยคลิกเดียว สอง คือการจัดการตามกระบวนการ ถ้าคุณไม่จำเป็นต้องพิมพ์ใบ pick list ใบปะหน้าพัสดุหรือเอกสารอื่น ๆ คุณสามารถเลือกใช้วิธีแรก การย้ายไปที่จัดส่งด้วยคลิกเดียว แต่ถ้าคุณต้องการพิมพ์ใบ pick list ใบปะหน้าพัสดุหรือเอกสารอื่น ๆ คุณสามารถเลือกวิธีที่ สอง จัดการตามกระบวนการ วิธีที่ หนึ่ง จัดส่งด้วยคลิกเดียว ถ้าการสร้างคำสั่งซื้อด้วยตนเองเพื่อหักสต็อกสินค้าเท่านั้น คุณสามารถย้ายคำสั่งซื้อไปยังสถานะจัดส่งแล้วได้ทันทีหลังจากสร้างคำสั่งซื้อด้วยตนเองเสร็จสิ้น ขั้นตอนที่ หนึ่ง คลิกเมนูคำสั่งซื้อ คลิกที่การจัดการคำสั่งซื้อ เลือกคำสั่งซื้อใหม่ สำหรับย้ายไปที่จัดส่งแบบทีละรายการ เลือกคำสั่งซื้อที่ต้องการ คลิกจุด สาม จุด กดย้ายไปที่จัดส่ง สำหรับย้ายไปที่จัดส่งแบบเป็นชุด เลือกคำสั่งซื้อหลายรายการ คลิกดำเนินการเป็นชุด เลือกย้ายไปที่จัดส่ง วิธีที่ สอง การจัดการตามกระบวนการ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าสู่หน้าการจัดการคำสั่งซื้อ คัดกรองคำสั่งซื้อด้วยตนเอง เลือกคำสั่งซื้อที่ต้องการ คลิกยืนยัน คำสั่งซื้อจะถูกย้ายไปที่สถานะกำลังดำเนินการ ขั้นตอนที่ สอง ในหน้ารายการกำลังดำเนินการ คุณสามารถพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุ ใบแจ้งหนี้ ใบ pick list ตามที่ต้องการ เมื่อมั่นใจว่าได้แพ็คสินค้าลงในพัสดุเรียบร้อยแล้ว ให้เลือกคำสั่งซื้อ คลิกจัดส่ง คำสั่งซื้อจะถูกย้ายไปที่สถานะรอรับสินค้า และสต็อกของ เอส เค ยู Merchant ที่เกี่ยวข้องในรายการสินค้าคงคลัง จะถูกหักออกโดยอัตโนมัติ ขั้นตอนที่ สาม เมื่อมั่นใจว่าพัสดุได้ถูกส่งออกแล้ว คุณสามารถย้ายคำสั่งซื้อไปยังสถานะจัดส่งแล้ว โดยคลิกที่รอรับสินค้า เลือกคำสั่งซื้อ คลิกดำเนินการเป็นชุด เลือกย้ายไปที่จัดส่งแล้ว หากคำสั่งซื้อด้วยตนเองได้เลือกโลจิสติกบุคคลที่ สาม เมื่อขนส่งจัดส่งออกไปแล้ว ระบบจะจะย้ายไปที่จัดส่งแล้วโดยอัตโนมัติค่ะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ